เบิ่งพี่น้องเต็มเลยครับโอ้ยเดี๋ยวเป็นตองกระตามเด้อผมว่านี่ โอ้ มามาจำกันครับ ครับด้านหน้านี้คือปลาขอนที่เฮาสิพามาจับมื้อนี้นะครับเบิ่งเต็มเลยครับปลาด้านหน้า ไปลุยเลยครับ ครับตอนนี้ทางเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ จะปั่นนะครับปั่นนี่จะ
เอามีดบ่ล่ะ
อ่ะเป็นยัง
มีดมีดขุด
โอเคครับ มาพี่น้องสายปลานั่งกันครับ โอ้พี่น้องเว้ยเป็นเต็มเลยยะโอ้มีแต่ปลาเลยครับเต็มเลยเนี่ย เป็นดำๆเลยครับโอ้โห
ผมมันขึ้นไปกองมันถึงโอ้ยอย่า
โอ้เต็มเลยปลา เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งครับเต็มเลยครับโอ้ หลายแห่งเป็นประวัติศาสตร์
ดางเฮ็ดอีหยังดาง หาปลาซอยบ่
เบิ่งพี่น้องเต็มเลยครับโอ้ยเดี๋ยวเป็นตองกระตามเด้อผมว่านี่ โอ้ มามาจำกันครับ ปลาขอนหวยครับนี่
ปลากระดีอยู่
โอ้หลายครับ โอ้ โอ้โห
มามากวดเอากวดเอา
อย่าอย่าอย่า
โอ้โห
เอากระตามาใส่
เอาไปใหม่เอาไป อ๋อ
สุดยอดเลย โอ้
นะสิสอน
ใส่ โอ้เบาเบา สุดยอดเลยพี่น้อง เออ เอาขึ้นมากันขึ้นมากันขึ้นมากันเห็นพี่น้องเว้ย ครับ
ไม่ไหวหลาย
หลายแห้งพี่น้อง ปาด โอ้พี่น้องเอ้ยครับแค่เบี้ยจะขึ้นกระตาเหรอ เบิ่งครับหูเอียนครับหูเอียนเอียนดุดหูดุดอยู่แล้วครับ นี่คือหูเอียนนะครับ คุณครับให้สาวหลานครับ โอ้ หลายอย่างดี
โอ้เต็มเลย นี่นี่อีกเนี่ย
เบิ่งที่พี่น้องโอ้เต็มเลย สวิงกลัวใส่หรือไม่ยัง
มันอยู่ในหู อยู่ในหู
อืม นี่ก่อน มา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 ทำกันครับนี่ เบิ่งพี่พี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งเฮ้ย โอ้ยอย่ามีแต่ปลา เต็มเลย
ปลาเขามานอนเป็นเต็มเลย เขาจะไม่โตขึ้นกันเลย
โอ้ยอย่า หัวที่ไปต้องกันนะครับ ปลายังไม่ต้อง
ต้องหาฮะ
หลายนะ หลายคักอะไร โอ้มีปลาดุกเลยเนี่ย
ก็ดูนี่เต็มเลย น้ำ
หลายครับปลามันครับเต็มเลยครับมีแต่ปลาพุ่น หลายอะไร ปลา โอ้หลายแฮะเฮ้ย เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง น้ำก็ออกเพราะน้ำครับมันบกบกได้เทื่อครับสาน้ำมันออกเหมือนน้ำจันทร์นะครับโอ้ยาพี่
เบิ่งมันนอนเต็มไปทำได้
ไอ้ไอ้ไปเอามือนี่ มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ โอ้หลายแฮง มันกี่ล่ะ สุดยอดเลย เดี๋ยวภารกิจแรกครับจะไปปล่อยกันนะครับ กระตายหนึ่งครับเดี๋ยวมันจะนอกนะครับ ไป เลยครับ โอ้ลูกน้องผมผล หาหนูเสย ครับนี่คือปลาที่เฮาได้มานะครับเต็มกระตายนะครับชุดแรกนะครับ เดี๋ยวเฮาจะมาปล่อยนะครับอยู่ที่ หนองยีลมนะครับแล้วเป็นเขตของวัดนะครับ วัดหนองลมนะครับเป็นเขตอภัยทานนะครับ เลยซาลันกระตาแหลกปล่อยเลยครับเดี๋ยวมันจะใกล้ครับมันจะนอก เพราะว่าในนี้กับหลายพันโตนะครับ ไปแล้วเดินเดิน โอ้ ครับก่อนที่มันจะน็อกนะครับ โอ้ เสร็จแล้วครับ อ่าลอยไปลอยไป
ไปกับปะ ไปเลย
นี่คือภาพบรรยากาศที่ เอฟ ซี อยากเห็นนะครับ อ่าวันนี้ เอามาปล่อยปลาเนาะโอ้ปุ่น ปลากระเดือน้ำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยครับ แรงน้ำไม้นะครับ อันนี้เป็นที่ที่กว้างแห้งนะครับ ไปเดี๋ยวไปจัดตัวต่อครับ
ไปเลยค่ะ เฮียนเรียนเส้นค่ะก็
มา สอนนะ สอนนะเรียนเล่นกันสิ หลายอย่างเนาะ
หลายคน
จริงๆครับ หลายอย่างนี้พี่น้อง โอเคละ
เต็มเลยเนาะ
อืม มันตัวหน่อยแห้งนะครับมันเขาพี่กินกับบ่แซ่บดอก
โอ้ อะไรไม่ต้นอะไร
ตามมันเลย
นี่ก็ค่ะ
อะไรกันเนี่ย
หลายจริงอืมเต็มเลยดิ อืมสนเนาะ
อืม
ไหนเป็นกระสอบ
โอ้
จ้าเลย
ให้ใครไปเนี่ย นี่ล่ะ อ่ะเอาไว้ก่อนครับ น้ำมันออกนะครับมันบ่ทัน จับบ่ทัน น้ำมันออกเลยนี่ พี่ดูมันมีเต็มเลยพี่ โอ้พี่ อย่า โอ้อัดลงไปในหู
อ๋อ
พ่ออีแม่มันจะละแบบเดียว
ไม่เสียตัวใด
ไปไป
สี่ที่ยงใส่เต็มเลย
เอาไปสิก่อนเอาไปสิก่อนเลย เดี๋ยวอีกสวิงนึงก่อน เอาไปเลย เอาแต่มันได้นะครับ เออ อือ อยากจะบรรยายเลยว่ามันหลายขนาดนี้ โอ้ยอ่ะ เต็มเลย
ก็พอกัน
ป่ะป่ะเดี๋ยวไปก่อนครับ เอาไปปล่อยก่อนครับป่ะ มันใต้ครับมันสินอกมันสิทับกันใต้ มามากระต่ายที่สองครับรับรองว่าสองกระต่ายนี่เป็นหมื่นเนาะ
อืม
รวมหมื่นตัวเลยครับมันหลายแห่งครับ เฮ้ ไป แกมันเอาไปสิ นี่แล้ว นี่ บัดนี้พี่นาพื้นที่ ป้าสีลายแห้ง โอ้หลายด้วย มีตัวงาม อ่ะครับ ได้แล้ว สาวหลันเรามีสาเองมาตัดครับ น้ำมันออกนะครับเป็นปะครับ
ปลาหลายเอาบ่ได้เยอะ
มันคือน้ำจันนะครับ โอ้ ตาบงเลยด้วย หูเอียนหูตำแขนนี่ น้ำก็ไหลออกมา <laughs>
เวลาเขายิงถึงเขาไปในห้อยเติบนะ
บ่
อืม เต็มเลยห้อยโจกเอาในหู เขาเอาขยะขึ้นเอาใบใหม่ขึ้นก่อน
โอ้ยอย่า พี่น้องเอ้ย
ให้ช้อนก็ได้จะใบใหม่ขึ้นไป
ตัวต่อมตอมต่อมตอมนี่ หลายคัก มามันครับเวลาเขา ย่างไปที่มันไกล ย่างไกลกันครับหม่องปล่อย โอ้ย กว่าสิกลับไปก็จะมาเนาะ
เมาโรตีล่ะ
หมุนปลาหมุนด้วงไว้คือกันนะเอาเอาเอา เอาเอา
เลี้ยงสิใต้กินซอยเขา
เออหลายอ่ะ
แค่พันไหว
ปลามันมันเป็นอะไรกินหรอมันเป็นปลากระเดือด เป็นปลาหมูนี่นะครับ เป็นปลาเข็งปลาขาวเอาไปอย่างเนาะ
บ่มีปลาขาวนะ
เอาเอาสมิกเอาครับนี่ ตายยังไม่หนี
แต่กันน้ำบกก็คือสิดีเนี่ยเอากระตามา
โอ้พี่เห็นบ่มองละมองเก้าอีกแล้ว
อืมมันสิดี
มา มองเก้าอีกแล้วพี่
เอากระตามา
โอ้โหอย่า
นอนเป็นกองกอง
ไป
อู้ไม่ใส่หลีก
เฮ้ย โอ้เดี๋ยวลงมาอีกคนเนาะ มีแต่ปลาไปต้องมาเขาเปื่อยด้วย
เอามาสิล่ะกระตาไม่เขานี่ เนี่ยจ๊ะ
น้ำมันก็ออกอยู่เรื่อยมันต้องแห้ง ขนาดมันแห้งมันก็สิจับง่ายกว่านี้เนาะ
โอ้สีต้มคือลายจ้ะ
เอออย่า
ได้มา ไปดูกับต้มน้ำเนาะ
อ่ะอ่ะ มีแต่ปลาได้นี่แล้วก็มีแต่ตองเลย ปลาอะไร
จับก้อนมันถึงปล่อยเลย
เต็มกี่ล่ะนี่เต็มเลยปลาคณะว่าสอนได้เลย เออ
เออสอนเบาๆอยู่สอนลงต่ำ
เอออย่าปลา
เมื่อเขาจะจับไปเคียงเลยด้วย อยากจับป่ะ
จับเลย
ก็สอนดีล่ะ อืมปลาคอเต็มเนี้ยปลาคอไปก่อน ก่อน แล้วปลาเข็ง
ไปพอละ
อีกจ้า
ไปไว้หมดแล้วก็มาจับมันน้ำมันออก
คุณทั้งไตนั่นเขาเห็นเขาอย่างมันอยู่
ไป
ไตเต็มเลย
บ่
เออบ่เอาดอกเขามาลงน่ะมันนอนเต็มเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปลาเค็งเนาะ เห็นแล้วนี่ปลาเค็งปลาเค็ง เดี๋ยวสิไล่ออกมา
เอาดอกมา
โอ้ โอ้ เขาไปนอนสิบ่
นี่
โอ้ ออกมาแล้วครับออกมาแล้วครับคุณ โอ้ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ อ้าหัวเล็กเลยป่ะนี่ มึงกี่ล่ะ ออกมาจะได้ถือไม่ลง คุณ อะไรครับ เอ้ยมันตื่นมันกับพื้นนี้ออกมาเองมันอ่ะโอเค อ่าสุดยอดเลย
หายเลย
ดู
หอย มือกวาดหอย เมื่อละวะ
เอา
เมื่อละ
นี่วะ
นี่ที่หูเลยดิ
ตุ๊บตุ๊บ โอ้ยพูน เอาลานโจกมาจากหูเลยครับพูน โอ้ดีละอืม โอ้ ปลาคอปลาคอ เฮ้ยมีปลาดุกด้วยล่ะระวังด้วยนั่นไปด้วย
นี่จะปลาดุก โอ้หูอีอัน มันเป็นสีเดิม
เออ
ปะ
เถื่อ
มา
มาพี่น้อง กระตาที่สามแล้วครับ น้ำบอกไหล จับบ่ทันครับเอาไว้มือหลังครับมาจับใหม่ไปไปปล่อยครับ มา ปลาปลาครับ โอ้ย กว่าสิมาถึงครับพี่น้อง ยางใกล้เตือเพื่อนครับ สามรอบ <laughs> ขาลากแล้วครับ เอามาปล่อยอยู่หนองนะครับใกล้เตือครับมองมองเฮา นี่ ฮะกระตาที่สามอ้าวเฮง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 ขอให้ถึงก้อนทีนึงเด้อไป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  โอ้ นั่นน่ะ เขาต้องเผาจับลามาปล่อยเลยนะครับบริษัทมันสี
เดี๋ยวสวิงมาล้างกันนะ
มันจะนอกนะครับนอกน้ำใต้ มันจะทับกันนะครับปลามันหลายแห่ง อัตราการลอย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะนี่นี่หลายแห่ง บางส่วนก็ตายไปเนาะ
เออค่ะ
ทับกัน
ปลาไม่หลาย
แต่มันก็ซืนอยู่เด้น่ะแต่ที่ว่า ตีลังกาตีลังกานี่ก็สักพักก็พื้นขึ้นมานี่ที่สี่ใช่ไหม
นะไปตามมา ล้างเอา
ปิดสองเลย บอบอบอยาวมาวันนี้วันนี้อะไรเนี่ย มา ครับสำหรับคลิปนี้ถ้าคิดว่ามันดีแล้วเป็นประโยชน์เนาะนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ผมเป็นกำลังใจให้ผมกับสาวหลานด้วยครับเด้อ
ค่ะ
ช่วงนี้ก็เบิ้งคลิปเบาโยกับสาวหลานด้วยก่อนครับที่ตั้งกรุงเทพตอนนี้กับโควิดเนาะ
จ้า
โควิดกำลังระบาดนะครับกับผมรู้สึกว่าเป็นห่วงครับ ผู้บางคนก็เพิ่งจะเริ่มเหตุงานใหม่กับมาเจอโควิกฤตจังซี่อีกอะ โอ้ หนักใจเติมเนาะ แต่ได้ขอให้สู้ๆด้วยครับเด้อ ไปกลับบ้านแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ้ย
ไป
โรคโรคไข้มันบ่เข้าไปออกไปเนาะหนาหนาวน้ำแน่ล่ะครับ สู้ๆซอยกันดูแลครับเจ้าของน้ำแน่
หลายแฮง เอามีดมา